สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้ผมจะมาดัดแปลงเจ้าตัวรับสัญญาณ bluetooth รุ่นสุดฮิตตัวนี้ ซึ่งมีขายในอินเทอร์เน็ตทั่วไป ราคาน่าจะประมาณราวๆไม่เกิน 100 บาท ให้ขยายระยะในการรับสัญญาณ bluetooth ได้ไกลขึ้นเพียงแค่ใช้สายทองแดงเพียงเส้นเดียว ซึ่งสัญญาณ bluetooth ปกติแล้ว จะทำการรับส่งได้ในระยะจำกัดเนื่องจากความถี่สูงของมัน แปรผันตรงกับระยะทาง เมื่อเรารู้ถึงปัญหาของมันแล้ว ก็มาทำการแก้ไขได้เลยครับ ก่อนอื่นทำการถอดฝาครอบพลาสติกออกมา หลังจากนั้นให้เพื่อนๆสังเกตลายวงจรรูปแบบประหลาด ลักษณะขึ้นขึ้นลงๆเหมือนสัญญาณพันดังรูป ถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะรับสัญญาณให้ไกลขึ้น ก็เพียงแค่ขูดลายวงจรให้เห็นทองแดง แล้วใช้หัวแร้งเติมตะกั่วพร้อมกับหาสายไฟหรือลวดทองแดงมาบักกีติดไว้ สายไฟที่ต่อจะทำหน้าที่เหมือนเสาอากาศวิทยุ ซึ่งถ้ามันมีพื้นที่ที่มากก็สามารถรับสัญญาณได้กว้างได้มากขึ้น จึงทำให้รับสัญญาณได้ไกลขึ้น ในส่วนของการทดลองของผม bluetooth ค่าปกติของมันสามารถรับสัญญาณได้ไกลประมาณ 10 เมตร แต่หลังจากที่ทำการดัดแปลงแล้ว สามารถรับสัญญาณได้ไกลขึ้นไปอีกประมาณ 4-5 เมตร